สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการเทรดของวันที่ สิบเอ็ด นะครับ ของเมื่อวาน พอดีเมื่อวานติดงานก็เลยไม่ได้ลงคลิปครับ แต่ว่าอัดเอาไว้ เมื่อวานผมเทรดเป็นช่วง ห้าโมง ห้าโมงกว่าๆครับ จนถึงประมาณ หกโมงอะครับ ช่วงนี้มันตลาดมันจะเทรดยากนะครับ กราฟมันจะเคลื่อนไหวไม่เป็นจังหวะ เพราะว่าเวลาผมเทรดผมจะดูการเคลื่อนไหวของกราฟด้วยครับ แล้วกะจังหวะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นเทรดไม้ใหญ่อะผมจะดูเรื่องแนวรับแนวต้านแล้วก็เทรนนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบเทรดทีละหนึ่งเหรียญสองเหรียญอะไรเงี้ยครับ ผมก็เทรดตามเทรนเป็นหลักครับ กราฟวิ่งไปทางไหนก็ไล่เทรดตามนั้นนะครับ ไม่ได้มีเทคนิคอะไรซับซ้อนนะครับ ก็หลักๆก็จะเน้นเทรดตามเทรนเป็นหลักนะครับ ดูช่วงแรกนี่เทรดผิดแบบรัวๆเลยนะครับ ถ้าผิดผมก็แก้แก้ไม้เอาครับ หลักการเทรดของอันนี้ผมใช้การเทรดแบบรวบไม้นะครับ ก็คือลงไม้ละหนึ่งเหรียญสองครั้ง แล้วก็ครั้งที่สามก็เป็นสามเหรียญ หรือไม่ก็ลงครั้งละหนึ่งเหรียญสามครั้ง แล้วก็รวบครั้งที่สี่เป็นสี่เหรียญเงี้ยครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นเทรดมาร์ติงเกลไล่ขึ้นไป คลิปมันยาวประมาณ สิบหก นาทีนะครับ ผมก็เลยจะใช้วิธีการกอให้ให้คลิปมันวิ่งเร็วขึ้นนะครับ จะได้ไม่ไม่เสียเวลาในการดู แล้วก็พื้นที่ในการลง YouTube ผมได้ไม่เต็มด้วยครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็พยายามจะลง YouTube ให้ทุกวันนะครับ ไอ้ที่ลงก็คือที่ผมเทรดจริงๆของแต่ละวันนะครับ เพราะว่าผมเอาลง YouTube แล้วก็เก็บบันทึกเป็นเป็นข้อมูลส่วนตัวด้วยครับ ว่าแต่ละวันเทรดได้เท่าไหร่เป็นยังไงบ้าง เพื่อพัฒนาการเทรดต่อไปนะครับเห็นไหมครับ ผมเทรดผมไม่ได้ไม่ได้ดูกราฟนะครับ ว่าตรงไหนเทรดได้ตรงไหนเทรดไม่ได้ตรงไหนควรระวัง ผมก็เทรดไล่ไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าผมจะมาระวังตอนที่ไม้มันลึกๆครับ หมายถึงว่าเทรดไปแล้วไม้มันต้องเพิ่มจำนวนเงินมากๆเงี้ยครับ ผมก็จะ อ่า จะสังเกตกราฟแล้วก็ดูกราฟเพื่อจะแก้ไม้อะครับ ผมการเทรดแบบนี้ไม่เสี่ยงนะครับ ถ้าเกิดเริ่มดูเทรนได้ดูการออกออเดอร์ แล้วก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตดีๆหน่อยนะครับ อันนี้ผมก็เทรดสัญญาณ สี่จี ธรรมดาเนี่ยครับ ก็เทรดได้ปกติ แล้วก็เทรดผ่าน iPad นะครับ โทรศัพท์มือถือ iPad เทรดได้หมดครับ คอมพิวเตอร์ก็ได้ครับ แต่ผมสะดวกในการเทรด iPad เพราะว่าไปตรงไหนก็เทรดได้ ไม่ต้อง ไม่ต้องพกคอมพิวเตอร์ไปอะครับ ในช่วงเนี้ยผมเริ่ม เริ่มเทรดพลาดเนี่ย ช่วงนี้ผมก็จะระวังนะครับ มาแก้ได้ผมก็กลับไล่มาที่หนึ่งเหรียญใหม่นะครับ การเทรด เวลาลงไม้ทีละหนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมว่ามันปลอดภัยดีนะครับ ถ้าเกิดใครคิดที่จะ เทรดแล้วก็ อยากจะให้เป็นเทรดเดอร์จริงๆนะครับ ผมแนะนำให้ใช้เงินน้อยทำเทรดไปเป็นเงินมากนะครับ ไม่แนะนำให้เทรดแบบ all in หรือว่าเทรดจำนวนเงินเยอะๆนะครับ ที่ผมเทรดได้คือผมเทรดมานานแล้วนะครับ แล้วก็ ผมมีกำไรในการเทรดแล้ว ผมก็ใช้เงินตรงนั้นมาเทรดต่อได้ครับ สำหรับคนที่เริ่มต้นนะครับ อยากให้เทรดที่จำนวนเงินน้อยๆก่อน แล้วก็ฝึกเทคนิคเรื่องการจัดการเรื่องการเงิน แล้วก็ การควบคุมวินัยอารมณ์ของตัวเองนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะทำคลิปสรุปว่า การที่จะเทรดให้ประสบความสำเร็จนะครับ มันต้องต้องทำยังไง มันต้องประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ การที่มีเทคนิคดีแล้วคิดว่าเทรดได้มันไม่ใช่นะครับ เทคนิคมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เทคนิคอยู่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะได้ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำครับ จริงๆแล้วมันอยู่ที่เรื่องการจัดการเรื่องการเงิน แล้วก็ ความคิดในการเทรดอะครับ วินัยอะครับ สำคัญ สำคัญกว่าเทคนิค ส่วนการเทรดที่เห็นนี่นะครับ จริงแล้วผมใช้เรื่องการจัดการเรื่องการเงินมาเทรดนะครับ ที่ทุกคนกำลังดูคลิปอยู่ตอนนี้ครับ มันไม่ใช่ ไม่ใช่ใช้เทคนิคอลแบบ ระดับเทพ เก่งระดับเทพ เทรดไม่ผิด มาเทรดนะครับ แต่ว่าถ้าเทรดแบบจำนวนเงินเยอะๆ ผมก็จะ ก็ต้องเน้นเรื่องเทคนิคอลด้วยนะครับ การเข้าเทรด เวลาเทรดทุกครั้งก็ต้องมีการวางแผนว่าถ้าเทรดเสียเราจะแก้ยังไง เรามีเงินหน้าตักอยู่เท่าไหร่ เราจะสู้ได้กี่ไม้ เราก็ต้องวางแผนไว้ก่อนนะครับ ในส่วนของ การเทรดของเว็บไซต์ Deriv หรือ Binary เนี่ยครับ ผมมีอยู่ สาม พอร์ตนะครับ ก็คือพอร์ต ยู เอส ก็คือพอร์ตนี้ พอร์ต ยู เอส ดอลลาร์ พอร์ตปอนด์ แล้วก็อีกพอร์ตหนึ่งก็คือ พอร์ตยูโร ส่วนพอร์ตปอนด์กับพอร์ตยูโรเนี่ยผมทำเป็นพอร์ตเงินเดือนนะครับ ก็คือ หนึ่ง เดือน ตั้งเป้าไว้ว่าจะถอนแค่ครั้งเดียว คือต้นเดือนเริ่มเทรด ปลายเดือนถอน ได้เท่าไหร่ก็ถอนออก ทีนี้พอร์ตยูโรกับพอร์ต พอร์ตยูโรกับพอร์ตปอนด์เนี่ยมันแตกต่างพอร์ต ยู เอส ยังไง พอร์ต ยู เอส เนี่ยเราฝากเงินแบบออนไลน์เข้าไปได้นะครับ ในส่วนของ local bank แต่ของพอร์ตปอนด์กับพอร์ต พอร์ตปอนด์กับพอร์ตยูโรครับมันยังไม่มีฟังก์ชันนั้นนะครับ ต้องโอนเงินจาก Skrill เข้าไปนะครับ แต่ว่าข้อดีก็คือว่าอัตราแลกเปลี่ยนอย่าง ยู เอส ตอนนี้ครับ ได้ประมาณ สามสิบ กว่าๆ แต่ถ้าเป็นพอร์ต พอร์ตยูโรครับ ได้ประมาณ สามสิบห้า เหรียญ อ่า สามสิบห้า บาทต่อ หนึ่ง ยูโร แต่ถ้าเกิดเป็นพอร์ตปอนด์เนี่ยครับ ได้ สามสิบเก้า สี่สิบ ต่อหนึ่ง ต่อหนึ่งปอนด์นะครับ เพราะฉะนั้นหลักการเทรดเหมือนเดิม เทคนิคเหมือนเดิม แต่เวลาเราเทรดเราได้กำไรเพิ่มประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ดีนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม อันนี้จะนานหน่อยนะครับ พอผมไม่ได้ตัดต่อ ผมก็เอาตั้งแต่เริ่มเทรดจนเทรดจบให้ครบ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็จบ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้มันวิ่งเร็วหน่อยนะครับ จะได้ จะได้ประหยัดร่น ร่นระยะเวลานะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการดูนาน แต่แล้วก็ผมก็ได้ประหยัดพื้นที่ในการลง YouTube ด้วยครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามเกี่ยวกับการเทรดหรือวิธีการเทรดหรือเทคนิค หรือว่าสิ่งที่สงสัยนะครับ ก็พิมพ์ลงมาถามใน YouTube ได้นะครับ ถ้าอันไหนผมทราบหรือว่าผมเข้าใจผมก็จะตอบให้นะครับ ส่วนอันไหนไม่เข้าใจหรือว่าไม่รู้จริงๆ ผมก็ต้องคงต้องบอกว่าไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่ ผมให้คำแนะนำได้ครับ ไม่ เพราะผมเคยผ่านจุดที่เทรดไม่ได้มาก่อนครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรตรงไหนช่วยเหลือได้ก็พร้อมช่วยเหลือครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
กดไลค์กดติดตามให้พ่อหนูด้วยนะคะ